สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำมีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงแรกก็มีการปรับตัวลดลงแรงนะคะ ที่ทำโลที่ 1,191 นะคะ แต่ก็มีการดีดกลับขึ้นมาได้แรงนะคะ ขึ้นไปไฮที่ 1,210 นะคะ เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์เนี่ยลดช่วงบวกลงมา หลังการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะคะ ที่ออกมาที่ 4.82 ล้านยูนิตต่อปีนะคะ ลดลงไป 4.9% นะคะ วันนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนไม่แน่ใจว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้หรือไม่นะคะ ราคาทองคำก็เลยมีการดีดกลับได้แรง แต่ว่าก็ หลังจากนั้นก็มีการย่อตัวนะคะ แล้วก็ลงมาปิดที่ 1,201.42 บวกไป 0.49 ดอลลาร์ ถ้าเราดูภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าลงมาใกล้แนวรับสำคัญบริเวณ 1,185 1,180 แล้วนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ มีโอกาสสูงที่จะดีดกลับได้นะคะ หลังจากแตะบริเวณนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับ แต่ถ้าหลุดบริเวณนี้นะคะ ก็อาจจะมีแรงขายทางเทคนิคตามมาออกมาค่อนข้างเยอะได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จับตาดูแนวรับบริเวณนี้ให้ดีนะคะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะ แนวรับวันนี้มีที่ 1,191 แล้วก็ 1,185 นะคะ แล้วก็ 1,180 ส่วนแนวต้านมีที่ 1,210 แล้วก็ 1,215 นะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แต่ถ้าหากหลุด 1,180 นักลงทุนระยะสั้นต้อง stop loss ฝั่ง long แล้วออกมา wait and see ก่อนนะคะ สำหรับ ข่าวอื่นๆนะคะ JP Morgan ก็เปิดเผยประชาชนแห่ถอนเงินจากธนาคารกรีซในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมแล้วถึง 3,000 ล้านยูโร ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อวานดาวโจนส์ติดลบไป 23.60 จุดนะคะ ปิดไปที่ 18,116 จุด ดาวโจนส์ก็แกว่งตัว ลดลงนะคะ เนื่องจากหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ หุ้นในกลุ่มที่อยู่อาศัยเนี่ยปรับตัวลดลงมานะคะ นอกจากนี้นักลงทุนก็ลังเลที่จะเข้าลงทุนล็อตใหญ่ก่อนนางเจเน็ตเยเลนแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎรนะคะ สำหรับราคาน้ำมันก็มีการอ่อนตัวลงมา NYMEX ลดลง 1.77% เบรนท์ปรับตัวลดลง 1.65% นะคะ NYMEX ก็ร่วงลงมาต่ำกว่า 50 เหรียญอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่ง นักลงทุนก็กังวลต่อปัญหาอุปทานล้นตลาดแล้วก็การแข่งข้าของเงินดอลลาร์ ส่วนเงินบาทนะคะก็ทรงๆที่ 32.54 เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ ดอลลาร์แข็งค่ามาที่ระดับ 1.57 ส่วนเงินยูโรนะคะอยู่ที่ 1.13 SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ แต่ iShares ซื้อ Silver 44.64 ตัน เรามาดูภาพเทคนิคของ Dollar Index กันนะคะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ก็แกว่งตัว sideway ในกรอบแคบ RSI อยู่บริเวณ 50 ยังไม่ได้บ่งบอกแนวโน้ม แนวรับมีที่ 93.8 แล้วก็ 93.4 แนวต้าน 94.6 แล้วก็ 95.1 นะคะ ให้ trading ในกรอบ เงินบาทนะคะ ก็ภาพรายวันนะคะ เคลื่อนไหวแบบ sideway RSI อยู่บริเวณ 50 ยังไม่บ่งบอกแนวโน้มนะคะ แนะนำให้ซื้อขายในกรอบ แนวรับมีที่ 32.5 แล้วก็ 32.4 แนวต้าน 32.7 แล้วก็ 32.8 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน Brent นะคะ ภาพกราฟรายวัน MACD ยังยืนเหนือเส้น Signal Line แต่ MACD Histogram อ่อนตัวลงจากสัญญาณทางเทคนิคที่ขัดแย้งกันนะคะ คาดว่าราคาจะเคลื่อนไหว sideway แนวรับมีที่ 58.0 แล้วก็ 56.0 นะคะ แนวต้าน 60 แล้วก็ 62 ส่วน Jazz H15 นะคะ แกว่งตัวผันผวนโดยระหว่างวันราคาปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ แล้วก็โดนเทขายออกมาอย่างรวดเร็วนะคะทำให้โมเมนตัมในระยะสั้นเป็นเชิงลบ แนะนำ trading short เป็นหลัก แนวรับมีที่ 7.2 และ 7.0 แนวต้าน 7.8 แล้วก็ 8.0 นะคะ ให้ trading short True H15X นะคะ ภาพกราฟรายวัน MACD ตัดเส้น Signal ลงมาทำให้แนวโน้มระยะสั้นจากขาขึ้นเปลี่ยนเป็น sideway แนวรับมีที่ 13.5 แล้วก็ 13.3 แนวต้าน 14.1 แล้วก็ 14.4 นะคะ ให้ trading ในกรอบ Siri H15 นะคะ ภาพกราฟรายวันหลังจากที่มีการ rebound ในรอบที่ผ่านมาไม่สามารถทำ new high ได้นะคะ คาดว่าราคามีโอกาสปรับตัวลดลง แนวรับบาท 88 แล้วก็บาท 80 แนวต้าน 2 บาท แล้วก็ 2 บาท 5 สตางค์นะคะ ให้ trading short สำหรับเส้น 50 นะคะ เส้น 50 ก็หลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมา แต่ยังมีแนวรับที่เส้น moving average 1,045 จุดนะคะ ซึ่งจะยืนยันสัญญาณขาย ถ้าไม่หลุด 1,045 จุดก็ให้ trading long นะคะ แต่ถ้าหลุดให้ follow short แนวรับมีที่ 1,045 แล้วก็ 1,030 แนวต้าน 1,056 แล้วก็ 1,065 นะคะ ส่วนเซ็ต50 ซีรีส์ H15 นะคะ แนวรับมีที่ 1,040 แล้วก็ 1,030 แนวต้าน 1,056 แล้วก็ 1,062 นะคะ ส่วน ตัวเลขที่ต้องติดตามนะคะมีผลผลิตภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ยอด วันที่ 25 ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมแล้วก็วันที่ 27 จะมีตัวเลขเศรษฐกิจออกมามากนะคะ ข่าวในประเทศก็มีเรื่อง HSBC ลดตัวเลข GDP ไทยปีนี้เหลือ 4% นะคะ สภาพัฒน์เปิดเผยหนี้ครัวเรือนไตรมาส 4 เพิ่มขึ้นในอัตราชะลอตัวแตะ 85% ต่อ GDP นะคะแต่ยังไม่เสี่ยงต่อภาพรวมเศรษฐกิจ BOI เผยญี่ปุ่นจะขยายการลงทุนในไทยนะคะโดย เฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็จะผลักดันให้เป็นศูนย์กลางการค้าของภูมิภาค สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ